กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม CoNela นะครับท่านผู้ชม ก็คลิปนี้นะครับพี่เนี่ยจะเอารถอ่า Nissan Silvia เอส สิบสี่ มารีวิวให้น้องๆดูนะครับผมหลายๆคนก็อาจจะรู้จักหรือว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้จักแล้วนะครับผมอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้พี่จะเอารถคันนี้มาแนะนำเพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่กำลังมองหารถเพื่อจะเอาไป drift แบบมันๆ drift สวยๆ drift ลง rank ก็ได้นะครับผมลง rank ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมก็รถคันนี้อาจจะตอบโจทย์สำหรับบางคนหรือบางคนก็อาจจะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับผมก็มารับชมไปด้วยกันได้นะครับผมนะก็เดี๋ยวพี่จะให้ดูตัวรถคร่าวๆก่อนเลยนะครับผมว่ารถคันนี้มัน เป็นหน้าตายังไงน้องๆก็จะได้เห็นอยู่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าตารถคร่าวๆกันในเกมกันเลยครับทุกคนว่ามันมีหน้าตายังไงนะครับผม นี่นะครับน้องๆครับนี่ก็เป็นหน้าตาของ Nissan Silvia เอส สิบสี่ นะครับผมหรือชื่อในเกมมีอีกชื่อหนึ่งว่า Fujin เอส เอ็กซ์ นะครับผมชื่อในเกมนะฮะ หน้าตามันก็จะคล้ายๆ Nissan Silvia เอส สิบห้า นะครับผมแต่หน้าหน้ามันจะคมๆกว่านะ หน้ามันจะคมๆไม่น่าหน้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 าอะไรวะ <laughs> ไม่ใช่ว่าหน้ามันจะคมอย่างเดียวนะครับผมดูจากตัวรถแล้วมันน่าจะคมทั้งรถเลยนะครับ ก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับผมแหมมันคมจริงๆครับรถคันนี้ Nissan Silvia เอส สิบสี่ นะครับผมแหม สำหรับใครที่กำลังมองหารถเพื่อเอาไป drift เนี่ย รถคันนี้ก็ อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้ คนดูลองไปจัดสอยมาลอง drift กันได้นะครับผมอ๋อหน้าตาก็สวยเอาเรื่องอยู่นะครับคันนี้โอเคนะครับท่านผู้ชมพอนี้เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมเข้าไปดูแบบสเปครถคร่าวๆกันเลยครับผมว่ารถคันนี้มันสเปคเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับน้องๆตอนนี้เราก็มาที่หน้าอ่าโรงรถของเราแล้วนะครับเดี๋ยวพี่เนี่ยจะให้ดูสเปครถคร่าวๆรถคันนี้ มันมีแรงม้าเท่าไรแรงบิดศูนย์ถึงหนึ่งร้อยอยู่กี่วิมีชุดแต่งอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพี่จะมาให้น้องๆดูครับวันนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูสิ่งแรกนั่นก็คือสเปครถกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมสเปครถคร่าวๆก็จะมีดังนี้นะผมสำหรับเจ้า Nissan Silvia เอส สิบสี่ นะครับผมก็แรงม้านะครับผมจะอยู่ที่ หก ร้อยหกสิบสอง แรงม้า ส่วนแรงบิดนะครับผมแรงบิดหรือว่าแรงกระชากนะครับอย่างนี้นะครับผมจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ก็อันนี้พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมใครเข้าใจช่วยคอมเมนต์ให้พี่หน่อยนะครับ ส่วนศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรเนี่ย อันนี้คือจริงๆมันมันไม่ถึงแบบว่า สามจุดหก วิหรอกนะครับน้องๆ ถ้าเป็นเดิมๆแบบว่าเดิมๆจากโรงงานมาเลยนะ มันจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสี่ สี่จุดห้า ประมาณนี้นะครับ แต่คือนี่พี่ได้ทำการเซตจูนมาแล้วมันก็เลยได้ สามจุดหก วินะครับครับผมเดี๋ยวพี่จะพาไปดูชุดแต่งต่อไปเลยนะครับผมโอเคครับชุดแต่งแล้วมันมีอะไรบ้างนะครับผมก็จะให้ดูเดิมๆเลยผมถ้าเดิมๆเนี่ยเวลาเราซื้อมาก็ชุดแต่งก็จะมีประมาณนี้ครับผมนะฮะไม่มีอะไรมากครับผมก็เป็นรถเดิมๆแบบเหมือนเหมือนเหมือนรถใช้งานอ่าทั่วไปเลยนะ <laughs> ถ้าไม่สังเกตดีๆนี่คือเหมือนรถแบบทั่วไปเลยนะเนี่ยก็นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูชุดแต่งที่หนึ่งกันเลยนะครับผมชุดแต่งโอเค Slide Performance โอ้โห นี่สายนี้ถูกใจเซตนี้เหลือเกินนะครับผม หล่ออย่างหล่อเลยครับสวยเอาเรื่องเลยนะเซตจูนนะไม่ใช่ไม่ใช่เซตจูนอ่าชุดชุดตัวถังเออหรือว่าเซตรถนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูเซตที่สองกันเลยครับน้องๆว่ามันเป็นยังไงปั๊บโอ้โหอันนี้ก็จะดุขึ้นมาหน่อยนะครับ อ๋ออันนี้ก็สำหรับแบบเอาไป drift เหมือนกันนะผมแต่เป็นแบบ drift แบบ เถื่อนๆหน่อยครับดูจากหน้าตานะ คือแบบโหดเถื่อนอะไรประมาณนี้ไปดูเซตที่สามกันเลยนะครับเซตที่สามนี่ก็น่าจะเป็นอ่าเขาเรียกเขาเรียกชุดแต่งนี้ว่าอะไรวะ Rocket Bunny หรือเปล่าทุกคนคือมันมันตัดหน้ามันเอาหน้าไปแปลงให้เป็นเหมือน Dodge Challenger ยังไงไม่รู้เลยก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวนี้ก็ จัดสอยกันได้นะผมราคาที่อยู่ที่สี่สิบทองนะครับก็ไม่แพงเท่าไหร่นะนะครับก็สวยนะครับโอเคเราไปดูชุดแต่งสุดท้ายนะครับของ D-Master อ๋อของ D-Master ก็จะแบบ <laughs> เถื่อนกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะครับแหม ดูเทอร์โบนะครับผมอยู่ที่ด้านหน้านี่คือเบิ่มเลยครับผมไม่รู้ว่าเทอร์โบหรือท่อมันนะฝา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 กระโปรงเลยนะครับจังหวะนี้โอ้โหด้านหลังนี่เถื่อนมาก <laughs> คือเปิดตูดสักครึ่งหนึ่งเลยนะ <laughs> จากที่พี่ไป test มาเนี่ยคือแบบ ไม่อยากจะสาธยายนะครับผมคือแบบเละนะครับเละแหกโค้งเออไม่ไม่ใช่แหกโค้งคือแบบ สู้เขาไม่ได้จริงๆนะครับผมคือแรงแรงต้นเนี่ยคือจัดจ้านจัดจ้านมากคือแบบเหยียบเหยียบแล้วไปเหยียบไปเหยียบไปเหยียบมาเหยียบมาเลยนะครับก็เอาถ้าเอาไว้ drift เล่นมันๆก็ลง เอ็กซ์ ดี เอส อะไรประมาณนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับก็พอได้อยู่ไปพูดมาเยอะแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันใน rank สัก สองสาม ตานะครับผมทุกคนนะไปเราเข้าไปดูกันเลย โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้า rank เลยนะครับก็สำหรับ rank พี่ก็จะอยู่ที่ สองพั สี่ร้อยแปดสิบ แต้มนะครับ ทุกคนครับก็เล่นมาจากเมื่อวานเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหนเลยนะครับ โอ้โห ตาแรกเจอคนไทยครับ เจอคนไทยแล้วก็เป็น Ford Mustang ด้วย ก็ต้องลองนะ โอ้โห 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 รถ รถดีไม่ไป รถดีไม่ไป โอ้ย เลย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 อีกแล้ว เลยอีกแล้ว เลยอีกแล้ว อื้อหือ เกือบเสียคูณ ถ้าเสียคูณไปนี่บอกเลยว่าร้องไห้แน่นอน คือพี่ยัง set up set จูนรถคันนี้มายังได้ไม่เต็มที่เลยครับ คือมันไม่มีเวลาเซตจริงๆนะครับ คือพี่ พี่ คือพี่เซตพอพออ่า มาทำให้น้องๆดูเฉยๆนะครับ แต่ถ้าให้พี่เซตแบบจริงจังนี่พี่ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ แต่ก็นะ ก็ชนะอยู่อะครับ ชนะเจ็ดพันแต้มอะครับชนะอยู่ ก็ทางโค้งเยอะๆอย่างเงี้ยก็แบบว่า เอาเรื่องเลยนะครับสำหรับรถต้นจัดๆอย่างเงี้ยคือ drift drift แบบดีมากผมคือเหยียบมาเหยียบมาเลยครับโอ้โห สุดยอดนะครับไปเราไปลุยอีกสักตาสองตาโอ้โหเจอรุ่นน้องว่ะ เอส สิบห้า ว่ะ แล้วแต่งสีเหมือนกันด้วยนะ มาดูกันว่าจะเอาชนะรุ่นน้องได้หรือเปล่า อ๋อโค้งนี้โคตรแบบโคตรเสียวเลยโคตรลุ้นเลยแบบโค้งหักศอก คือพลาดนี่กระโดดข้ามเขาได้ <laughs> โอเคตอนนี้คะแนนก็แบบใกล้เคียงกันนะฮะก็ไม่ถือว่าห่างกันเฮ้ยตรงนี้ก็เบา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 ได้เบานะครับ โค้งนี้ขอ backboard ไปหนึ่ง step โอ้โหยะ เสีย drift จบจบแล้วแต่เนี่ยจบแล้ว ยังไงก็แพ้ละ คือรอบต้นมันจัดไงครับคือเหยียบมาเหยียบมาไง ประเด็นคือเหยียบมาแล้วมึงมาเร็วเกินโอ้ยจะชนะอยู่แล้วทำไม่พลาดคือจริงๆพี่ก็อยากจะตัดช็อตนี้ออกเลยนะครับทุกคนแต่คือแบบมันไม่เรียวมันไม่เรียวคืออยากพี่อยากให้น้องดูแบบเรียวๆอะครับโอเค แบล็กแจ็คโอ้โห เอส สิบสี่ ผม จะสู้เขาได้ไหมเนี่ยอ่ะเฮ้ย โอ้โหเปิดงานมาก็เจิมป้ายไปหนึ่ง พอดีพี่ต่อให้นะครับน้องๆคือ พี่ไม่อยากเอาจริงเลย ถ้าพี่เอาจริงเมื่อไหร่นี่บอกเลยว่าเนี่ยคะแนนนี่โอ้โห ห่างกันฟ้ากับเหวแบบ เขาจะสงสัยว่าเฮ้ยมึงโปรหรือเปล่านี่มึงโปรหรือเปล่าเนี่ยทำไมคะแนนคะแนนนี้มึงขึ้นเร็วจังวะ ดูครับผมน้องๆไม่เชื่อก็ดูนะครับคะแนนพี่แล้วก็แซงแล้วจากเมื่อกี้พี่โดนแซงอยู่นะตอนนี้พี่ก็เป็นคนแซงเองเลย รู้สึกว่าพี่ต้องเซตจูนอีกเยอะเลยรถคันนี้มัน มันยังไม่โอเคเลยนะครับ โหมัน ก้ำก้ำกึ่งกึ่งอยู่นะครับผมนะ ไปทุกคนก็เอาไปลองอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับโอ้โหแบกใจอีกแล้วลายสวยซะด้วย ก็ไม่เท่าไหร่อะครับไม่เท่าไหร่อะ แบ็กจงแบ็กแจ็คก็มาครับดูตอนนี้ผมเอาจริงแล้วครับ บอกเลยตอนนี้ผมเอาจริงแล้ว ไม่เชื่อก็รอดูได้เลย เย้เย้ พูดเยอะแล้วก็แหกโค้งอีกอ่ะ ดูจากคะแนนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่าใครจะชนะตอนนี้ โหดีมายังไม่ถึงครึ่งทางคะแนนก็ห้าพันแล้วอ่ะ แค่สี่ก็พอแล้วมั้ง ก็ชนะครับทุกคน แล้วคะแนนมันบั๊กทุกคนเออเป็นไรมาช่วงนี้คะแนนบั๊กไหมคือคะแนนไอจอข้างบนขวามันไม่ขึ้นบางทีนี่ไปแบบโอ้ตกใจเลยโอ้ยทำไมกูดิฟมาได้เยอะคะแนนไม่ขึ้นนะ ก็นะครับน้องๆก็ หนักอีกแล้วนะครับแหม ชนะตาแพ้ตาก็ นิดโอเคนะครับน้องๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสนุกไหมครับถ้าไม่สนุกก็ไม่ต้องกดไลค์นะครับผมถ้าสนุกก็กดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับทุกคนนะครับก็ ฝากคุณด้วยนะครับผมสำหรับ Nissan Silvia เอส สิบสี่ หรือชื่อในเกม Fujin เอส เอ็กซ์ นะครับผมใครที่กำลังเลือกหาเลือกซื้อรถ เพื่อจะนำไป drift เล่นในโหมดลง rank หรือว่า เอ็กซ์ เอส ก็นี่อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งให้คนดู เป็นแนวทางได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับผมก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีสวัสดีครับ